สวัสดีครับนะครับพอกับผมบงนะครับกับช่องวง Official นะครับเอ่อมื้อนี้มีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมอยากนำเสนอนะครับมื้อนี้เอ่อ กะคือมื้อนี้สิมาหาอยู่หากิน เป็นสไตล์บงๆนะครับ มาเบิ่ง นะครับว่าสิหากินแนวใด นะครับ อืม
ไม่เป็นตาเด้งบ่
ครับมื้อนี้นะครับเอ่อผมก็สิพามาใส่เบ็ดเนาะ มื้อนี้เฮาสิมานี่ไม้นี่ครับ เอ่อไม้นี่ ไม้นี่คือเป็นเอ่อฝายเป็นเป็นเป็นกุดครับผมกุดที่เอ่อ บ้านขอนแต้ เอ่อที่ปังกูนะครับมื้อนี้มากับน้องชายครับผมมากับเอ่ออภิวัฒน์ครับผมอ่าสวัสดีครับแน่
ครับ
สวัสดีครับอ่าครับผมมามื้อนี้เฮาสิ ไปลองใส่เบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่นะครับไปครับ ครับมาเบิ่งวิธีเสียบเหยื่อของผมนะครับ เป็น เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม เหยื่อไส้เดือน เคยใส่บ่ครับ วิธีกอเบ็ดของผมนะครับสิเสียบเข้าโตมันจังซี่ นี่ครับ โค้งไปตามเบ็ด นะครับ เทื่อหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ เกาะ สิเป็นจั่งซี้ครับ มา มาลองเบิ่ง ไปไปต่อ เบ็ดก็สิกอยากแหน่จักหน่อยนะครับ น้องชายเป็นคนถือกล้องให้นะครับ มาเบิ่งนะครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เหยื่อไส้เดือนนี่หาบ่ยากครับ หาง่ายๆ อือฮึ ครับเปลี่ยนให้น้องชายใส่ นะครับสลับกัน ที่ว่าไม้นี่นะครับ ไม้นี่น่าสิมีปลาตัวใหญ่ นะครับ เบิ่งไม้ของเรานะครับ ไป นี่เป็นสาขาห้วยของเอ่อเฮิรนห้วยหยังห้วยสำราญเนาะ
สำราญ
เป็นสาขาของห้วยสำราญ เมื่อคืนกับฝนตกครับฝนตกตอนประมาณตีสี่ น้ำก็เต็มหน้าครับแต่ว่า แต่ว่าใน ในห้วยนี่ก็บ่บ่ทันสูงปานใดน้ำบ่ทันสูงปานใด ครับ ไปลุยต่อ มาครับช่วงนี้เฮาก็ใส่แล้วเนาะเบ็ด ห้าสิบพัน นะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณจักทุ่มสองทุ่ม นะครับเดี๋ยวเฮาไปพักผ่อนไปจังไดเฮา มายาม นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าไม้นี่สิมานบ่นะครับรอเบิ่งนะครับไป ครับเดี๋ยวฮอด ตอนยามเนาะ เดี๋ยวเฮามายามเบิ่ง ว่าเป็นจังไดสิมานบ่นะครับ นี่ก็ เบิ่ง มาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เหยื่อร้อนครับมีแต่ปลาหน่อย ปลาหน่อยแหบเหยื่อเบิด เบิ่งว่ามื้อนี้สิมานบ่สิส่งคือบ่มีร้อนเบิดเลยครับนี่ บ่ทันเห็นโตเลยครับ เสียบเหยื่ออย่างเดียว <laughs> ใส่ตะเวนผดบ่ครับปลาหน่อยมันตอด ตัดต่อ คือเบ็ดบ่ได้ <laughs> นะครับ อู้ยมีตัวมีตัว มามามาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ไอ้ปลายัง นี่ ปลายังเช่น
หืม
นี่
ปะตองบ่
ครับแต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้วนี่หมานหมานพี่น้องหมานหมาน ปลาตอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินมินเหลืออยู่มินนี่น้อยเดียวพี่น้อง ไปแล้วหนึ่งตัว ปลาตองพี่น้อง ครับหลังจากที่ได้แต้มแรกนะครับ อ่าสลับกันนะครับให้น้องชาย ต่อนะครับ อืม ถูกปะ
ถ่ายติดต่อได้
จะได้
ปู หลอดเนี้ย ปูหลอดปูหลอด
เนี่ยนี่ร้อนดีครับ เขาก็เสียบเหยื่อไว้นะครับ เบิ่งว่ารอบรอบสองคันเรายามรอบสองเป็นจั่งใด
มีมี มีอยู่
อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่จับลงไปเลย จับหลากลงไปเลย
เฮ้ย
หลากตามเอ็นมันน่ะ
โอ้ บ่อยู่ โอ้ตาย บ่อยู่เท่น โอ้ หลุด เกี่ยวบ่อย่างคักเลย
จับมันเห็น เห็นตึงบ่
อุ้ยเอียนเอียนเอียน พี่พี่ตัวเอียน
เยอะ
อืม
ที่เย็นกินเลิก
อืม โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง แต่ว่ากินเล็กครับ โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้ ตายบ่นี่ บ่เหลือ ฮะถูกไหม
อืม
บ่ตายบ่ตาย
อืม
นะครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับเอ่อสรุปนะครับว่าได้ส่ำใดมื้อนี้ โอ้ใสใส โอ้ โอ้ ได้จักแต้ม นับบ่ถ้วน แต่ว่ามีแต่ปลาน้อยๆ โอ้ โหเอาเอาหมานหมานหมาน นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ติดตาม เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะครับสำหรับช่องบ่าวบง Official นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมนั้นนะครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ